สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อในกลางเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน วันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้ 2 ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 ของปี เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง แต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้ง มันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP ครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับ อันนี้ผิดนะ เดี๋ยวจะบอกทีหลัง EP นี้เป็น EP แรกมีดาวย้าย 3 ดวง แล้วก็จะมี EP ที่ 2 ตามมาย้ายอีก 3 ดวง ก็ฝากติดตามรับฟังกันด้วยนะครับใน EP ที่ 2 เนาะผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาเมษทางทิศเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีเมษตรงนี้มีดาวเกตกลุ่มราศีเกิดลัคนากำเนิดนะครับโอเค คือแจ็คพอตราศีเมษเนาะแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าราศีอื่นจะเป็นอีกหรือเปล่าแต่ขออย่าเป็นเลยวุ่นวายมาก คือ ผมตรวจทานแล้วนะแต่มันก็ยังผิดอยู่ดี อาจจะเพราะว่าทำ2คลิปข้างใน2กราฟิกต่อ 1 เดือนเพราะแบ่งเป็น2 EP EP แรกกับ EP ที่ 2 ใช่ไหมครับ มันก็เลยมีการผิดพลาดได้ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย พอดีผมตรวจทานแล้วนะ แต่ก็เบลอมั้งตอนนั้น เพราะว่าคลิปมันมี 24 คลิป แล้วผมรีบไปทานข้าวด้วยนะครับ เพราะว่าทำตอนสายๆ แล้วก็ จนถึงทานข้าวพอดีแล้วมันเกินเวลาแล้วก็รีบไปกินอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้อาจจะแบบ เผลอเลอลืมไปว่ามันไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยในที่นี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์ตอีกอันหนึ่งก็คือราศีตุลให้จะได้รู้ว่าดาวย้ายเมื่อไหร่แล้วก็สลับไปสลับมากับตรงนี้ แต่ว่าผมจะไม่สลับให้มันวุ่นวาย งงคนดูเนาะจะ stop ไว้เอานะครับ จะได้เข้าใจแบบว่าจะได้ไม่ต้องลายตานะครับ โอเค เรามาดูกันอันดับแรกนะครับดวงแรก ให้ดูแต่ตรงกรอบตรงนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องดูอย่างอื่นนะ ไม่ต้องดูตรงนี้ ไม่ต้องดูตรงนี้ ไม่ต้องดูตรงนี้นะนะครับ อันดับแรกดาวอังคารนะครับ ย้ายราศีดวงแรกในเดือนธันวาคมเนี่ยเข้าสู่ราศีธนูนะครับ วันที่ 6 ธันวาคม 68 เสิร์ชนะครับ โอเค อังคารย้ายวันที่ 6 ธันวาคม เข้าสู่ราศีธนูนะครับ6 ธันวาคมย้ายจากราศีพิจิก ตอนแรกอ่ะเขากุมกันกับดาวคู่ศัตรูคือดาวอาทิตย์อาทิตย์อังคารจำได้ไหมครับ เดือนที่แล้วเราพยากรณ์ไปแล้วเดือนพฤศจิกาครับ มันมีดาวอาทิตย์อังคารกุมกันเนาะก็คือดาว คู่ศัตรูอันดับหนึ่งนะครับพอดาวอังคารย้ายหนีออกมาก็ปลอดโปร่งขึ้นและดันย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะที่ดีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวันที่6เป็นต้นไปนะครับจะดีมากนะครับสำหรับคนราศีเมษแต่ว่ามันก็ยังมีดาวที่ยังค้างอยู่ในราศีพิจิกอยู่เพราะว่ามันเป็นเดือนพฤศจิกาดาวรายเดือนจะโคจรเข้าสู่ราศีมรณะนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับมันต้องเป็นทุกปีปีละ1ครั้งก็คือจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรสถิตอยู่ในราศีพิจิกแล้วก็ดวงดาวสถิตในราศีพิจิกซึ่งอยู่ในเดือนมรณะซึ่งเป็นปกติทุกปีอยู่แล้วในเดือนพฤศจิกานะครับพอเดือนธันวาคมก็จะเริ่มทยอยเข้าสู่ราศีธนูโอเคนะแต่ต้องเป็นกลางเดือนไปแล้วนะทีนี้ดาวอังคารเนี่ยสถิตในเรือนสุภะเนี่ยหนีอาทิตย์มาก่อนถือว่าดีเล็งกับดาวพฤหัสบดีด้วยก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่อังคารเนี้ยอยู่ในเรือนสุภะก็ดีหมายถึงการกระทำการที่ทำอะไรด้วยความมุมานะเพื่อความพยายามไปสู่ความสำเร็จคือพูดง่ายๆว่าอังคารในเรือนสุภะคือความพยายามความวิริยะอุตสาหะที่ดีมากนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเป็นตำแหน่งตรีโกณหลังลัคนานะครับทีนี้ ดาวอังคารเนี้ยมาจาก2เจ้าเรือนคือเจ้าเรือนตนุคือตัวตนของฉันเองนี่แหละรวมถึงเรือนมรณะด้วยตนุไปสถิตเรือนสุภะตนุสุภะแปลว่าตัวตนของเราเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหมายความว่าต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าทำให้เหมาะกับสมกับดวงดาวตนุสุภะหมายถึงเราจะมีความคิดความอ่านที่พัฒนาขึ้นมีการศึกษาเรียนรู้มากขึ้นนะครับหมายถึงการเรียนรู้การศึกษาการเรียนต่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็ตนุสุภะหมายถึงการมีอะไรคืออังคารคือการกระทำแปลว่ามีการกระทำร่วมกันกับผู้ใหญ่หมายความว่าอาจจะมีการ เป็น partner กันอาจจะมีลักษณะของการทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอังคารคือการกระทำ action เนาะส่วนเรือนสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ตนุคือตัวตนตัวตนที่เข้าหาผู้ใหญ่ก็แปลว่าน้อมตัวเข้าสู่น้อมตัวเองเนี่ยลงเข้าสู่ผู้ใหญ่หมายความว่า สัมมาคารวะ ไปลามาไหว้นะครับกับผู้ใหญ่แล้วจะดีผู้ใหญ่จะเมตตาจะช่วยเหลือจะสนับสนุนเราดีนะครับด้วยการ กระทำที่ดีนะครับแต่มันมาจากเรือนมรณะด้วยนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจว่าคนราศีเมษเนี่ยได้รหัสกรรมเป็นตนุมรณะซึ่งได้ดี1เสีย1นะครับก็คือตัวตนกับภพเรือนมรณะนั่นเองพอมรณะไปสถิตในเรือนสุภะเนี่ย ไม่มีตำแหน่ง อังคารอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของมรณะสุภะก็คือ มรณะคือการสูญเสียการพลัดพรากการจากราการเสียหาย สิ่งที่มันอาจจะแบบ ทุกกายทุกใจนะครับ ทุกกายก็คือปัญหาด้านสุขภาพนะครับแต่ไม่มีเพราะว่ามรณะสุภะก็คือสุขภาพดีไม่มีปัญหาแต่มันอย่างนี้ ที่จะต้องระมัดระวังก็คือ การพลัดพรากก็ยังอย่าเพิ่งเอาอย่างนี้ก่อนเอาอันที่ร้ายก่อนที่ร้ายยังมีอยู่อย่างเดียวที่ต้องระวังก็คือมรณะสุภะก็หมายความว่าระมัดระวังการกระทำที่ร้อนแรงกับผู้ใหญ่อาจจะนำไปสู่การ สูญเสีย อะไรบางอย่างเช่นสูญเสียความเป็น ผู้อุปถัมภ์ไปสูญเสียความ เป็นเจ้านายหัวหน้า ของกับลูกน้องของเราเนี่ยไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมาระวังตรงจุดนี้ด้วยการกระทำอันร้อนแรงอังคารเนี่ยมันอยู่ธาตุไฟมันหมายถึงการร้อนแรงอังคารคือ โทสะจริตหมายถึงว่าคนราศีเมษเป็นคนที่ต้องเข้าใจนะครับว่าคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่มักจะแสดงออกด้วยความรุนแรงแสดงออกมาเลยความรุนแรงออกมาเลยคือพูดง่ายๆว่า ไม่พอใจก็เหวี่ยงก็วีน ก็ฉะเลยทันทีนะครับอะไรประมาณนี้แล้วดาวพุธของคุณเนี่ยเสียด้วยเป็นอริ ก็จะหมายถึงการพูดจาที่อาจจะรุนแรงนะครับออกมาด้วยตามมาด้วยนะครับก็เรียกว่าวิวาทะจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ดีๆอารมณ์มันจะแปรปรวนง่ายคือพูดง่ายว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นตัวคุมชีวิตคนราศีเมษเลย อังคารดีก็ควบคุมสติมุมานะขยันอดทนวิริยะอุตสาหะดีแต่ถ้าอังคารเสียพังหมดเลยพังหมดเลยชีวิตเนี่ยพังเลยเพราะดาวอังคารดวงเดียวนี่แหละนะครับดาวประจำตัวนี่แหละ ทีนี้ มรณะสุภะด้านดีก็คือการเดินทางไกลแต่ว่ามันจะมีทุกขลาภหมายถึงว่า คนขวายที่จะลำบากไปต่างถิ่นแต่ก็จะดีตรงที่ว่ามันลดความเบื่อหน่ายลดความวุ่นวายอะไรต่างๆเนาะต่อไปไปดวงที่2ครับเสียเวลาเยอะแล้ว โอเคดวงที่2นะครับก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม68ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก7ธันวาคม68โอเคห่างกัน1วันนะ วุ่นวายมากสลับไปสลับมาอ่ะคือไม่อยากให้ทุกคนปวดหัวลายตาครับก็เลยยากตัวเองดีกว่าเพราะตัวเองผิดพลาดเองก็ยอมรับที่จะแก้ไขนะครับโอเคดาวพุธย้ายจากราศีตุลปัตตานีเข้าสู่ราศีพิจิกมรณะวันที่7ธันวาคมนะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วเพราะดาวพุธเนี่ยออกจากตำแหน่งดีไปสู่ตำแหน่งเสียนะครับ ยังไม่รู้นะว่าถึงเมื่อไหร่อันนี้นี่ถึงวันที่26เนาะก็คือ25ก็คือพูดกันว่าวันที่7ถึง25ดาวพุธตกมรณะต้องระวังครับดาวพุธตกมรณะแปลว่า ด้านดีด้านเสียมีด้านดีด้วยนะดาวพุธด้านดีตกมรณะคือการเอาตัวรอดหมายถึงว่าเมื่อยามขับขันดาวมฤตยูเล็งคือการขับขันพลิกสถานการณ์โดยชั่ว เขาเรียกโดยแบบพลิกผันแบบชั่วครั้งชั่วคราวแบบปึ๊บปั๊บเลยอ่ะนะครับคือพลิกกลับเลยนะครับถือว่าดีหมายถึงว่าแต่ต้องมีสติต้องมีข้อมูลต้องหาความรู้มันถึงจะพลิกเกมได้แต่ก็จะพลิกได้ด้วยอำนาจของดาวพุธที่มันไหลลื่นอ่ะมันสามารถเอาตัวรอดได้นะครับดาวพุธเป็นดาวเอาตัวรอดพอเวลาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยก็หมายถึงว่าในยามคับขันจะเอาตัวรอดได้ถือว่า ดีมากแต่ดาวพุธเสียเยอะเลยครับก็คือดาวพุธคือการพูดหมายถึงตกมรณะคือปากเสียระวังการคำพูดเห็นไหมที่ผมเคยพูดเนี่ยว่าดาวอังคารนำชีวิตจะทำให้เกิดการหุนหันพลันแล่นทำอะไรแล้วโทสะจริตมาทำให้เกิดการปะทะคารมและดาวพุธตกมรณะก็คือการเสียหายเรื่องคำพูดอันดับแรกอันดับ2คือการสื่อสารอาจจะมีการผิดพลาดทำให้เกิดการเข้าใจผิดเกิดการเสียหายได้หมายความว่านัดเวลานี้แต่มาไม่ตรงกันอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนแล้วเสียหายในเรื่องของ อีเวนต์หรืองานหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันถูกไหมครับส่วนตัวที่3คือเอกสารอันนี้สำคัญเอกสารถ้าเป็นต่างถิ่นเนี่ยจะหมายถึงวีซ่าการรอคอยความสูญเสียคือมันไม่ผ่านสักทีนะครับใครทำวีซ่าไม่ผ่านในช่วงนี้ใครทำขอวีซ่าต่อวีซ่าก็เลื่อนเป็นโรคเลื่อนนะครับมันยังไม่ได้นี่ครับก็อาจจะมีความยากในการเข้า ประเทศเขาหรือจะกลับมาอะไรยังไงวุ่นวายไปหมดต้องสื่อสารติดต่อกับกงสุลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ระมัดระวังในจุดนี้ด้วยส่วนมรณะอีกอย่างหนึ่งคือการเซ็นสัญญาอันเนี้ยถ้าเดือดร้อนคือหมายว่าถ้าทำไปแล้วอาจจะมีความเดือดร้อนเรื่องของการฟ้องร้องคดีความไม่มีเกณฑ์คดีความ แต่ให้ระมัดระวังเอาไว้เพราะว่าเอกสารเนี่ยมักจะไปเกี่ยวพันกับคดีความง่ายที่สุดนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของเอกสารเวลาจะเซ็นปกติเซ็นง่ายๆเซ็นแบบไม่ต้องรอบคอบมากมายไม่ต้องอ่านอะไรลึกซึ้งลึกมากจนเกินเหตุแต่ว่าก็เซ็นไปมันก็จบถูกไหมครับแต่รอบนี้ไม่เหมือนทุกครั้งนะครับดาวพุธตกมรณะแล้วหมายถึงการเซ็นสัญญาตกตำแหน่งมรณะคือความเสียหาย ถ้ามันเสียหายเล็กๆน้อยๆหรือเป็นคนที่รู้จักมันก็ยังพออารมณ์อร่วยได้แต่คือมันเหมือนกับการฉ้อโกงได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราทำด้วยความไม่รู้แต่ว่าทำไปแล้วอาจจะเกิดผลไม่ดีเกิดขึ้นมันก็อาจจะหมายถึงเล่นตุกติกหรือเปล่า คู่กรณีจะคิดว่าเราเล่นตุกติกหรือเปล่า ก็จะมีการฟ้องร้องคดีได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้มีเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยมาได้อะไรลักษณะนี้เนาะ ก็การเดินทางระวังการปะทะคารมกับผู้ใหญ่ระวังเรื่องของวีซ่านะครับต่างถิ่นต่างประเทศแล้วก็ระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาจะนำเพศนำภัยมาสู่ตนนะครับ ต่อไปไปดวงที่3ดวงสุดท้ายต่อกันเลยครับ ตัวสุดท้ายไม่ให้ขอโทษ ดาวสุดท้ายนะครับคือดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่16ธันวาคม68จำก่อน อ๋อโอเคอาทิตย์ย้ายธนู16ธันวา โอเคอย่างนี้ครับ อาทิตย์ย้ายจากเรือนพิจิกมรณะเนี่ยนะครับที่ออกที่จำได้ไหมอังคารย้ายออกมาเนี่ยครับและดาวอาทิตย์ยังรออยู่ในเรือนมรณะเนี่ยตั้งนมตั้งนานนะครับจนกลางเดือนเนี่ยถึงย้ายออกมานะครับในราศีธนูซึ่งพอย้ายเสร็จปุ๊บไปเกาะกลุ่มกับดาวอังคารเหมือนเดิมนะครับในเรือนสุภะคืออย่างนี้ครับ เราจะอธิบายเป็นช็อตๆอย่างนี้ช็อตแรกคือดาวอาทิตย์สถิตในเรือนสุภะอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความโดดเด่นความร้อนแรงความมีอีโก้และก็หมายถึงความมีชื่อเสียงพอไปตกในตำแหน่งสุภะก็หมายถึงชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหมายถึง ความโดดเด่นความเด่นดังมีชื่อเสียงความสำเร็จ ดีหมดเลยอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้ดีมากๆในรอบ1ปีและดาวอาทิตย์ยังมาจากตำแหน่งของปุตตะด้วยปุตตะเนี่ยหมายถึง ความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆไอเดียโปรเจกต์ การลงทุนความเสี่ยงหมายถึง บุตรบริวารนะครับอะไรความสมหวังความชอบความ ยินดีปรีดาอะไรประมาณนี้พอไปตกในเรือนสุภาพมันแปลว่าความสุขล้นเหลือเลยครับเพราะว่าปุตตะแปลว่าความสมหวัง สุภาพแปลว่าความสุขดังนั้นจึงหมายถึง ความสุขมันมาจากความสมหวังหมายถึงคุณสมพร สมหวังสมพรปรารถนาทุกอย่างทุกประการคำพูดเนี้ยก็จะบ้าครับคือดีเวอร์ แต่ มีแต่ครับ ปรากฏว่ามีดาวคู่ศัตรูอันดับหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อดาวอาทิตย์โคจรย้ายมานะครับในวันที่16ธันวาคม เป็นต้นไป16ถึง31ไอ้เอาเฉพาะเดือนนี้ก่อนนะมันจะข้ามไปปีหน้าเลยนะ จะเกิด เกณฑ์แตกหักแตกแยกเลิกลา สูงนะครับแต่มันนี้ครับอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเอาบอกข้อดีก่อนเดี๋ยวจะตกใจกัน อาทิตย์อังคารอยู่ตรงนี้ก็จริงแต่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงข้ามเห็นไหมครับในราศีมิถุน เขาบอกว่าอาทิตย์เล็งกับพฤหัสเนี่ย จะได้เกณฑ์โชคใหญ่ในชันษาหมายความว่าในอายุของเราเนี่ยถ้ามีดาวอาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดีเนี่ยมันจะได้ในรอบ12ปีแต่มันจะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆเพราะว่าปีหนึ่งจะเปลี่ยน1ครั้งคือดาวพฤหัสบดีย้ายส่วนใน1ปีที่ดาวพฤหัสบดีในราศีนั้นน่ะเรื่องนั้นน่ะ ก็รอประมาณ1ปีเนี่ยมันจะมีอยู่1เดือนนะครับก็คือเดือนธันวาคมนี่แหละแต่กลางเดือนแล้วนะเพราะว่าดาวอาทิตย์จะย้ายทุกๆกลางเดือน ไปเล็งกับดาวพฤหัสบดีได้คู่มิตรใหญ่และอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยสาชากับสุภะแต่มันหมายถึงการเดินทางทั้งคู่นะครับ สาชาคือการเดินทางใกล้สุภะคือการใช้ชีวิตแดนไกลนั่นจึงหมายถึงการเดินทางที่มีเกี่ยวข้องกับการคือเดินทางบ่อยและอาจจะหมายถึงการ ได้โยกย้ายที่หลับที่นอนเนี่ยไปอยู่ต่างถิ่นด้วยหมายความว่าอาจจะไปท่องเที่ยวธันวาคมเป็นเดือนท่องเที่ยวฤดูหนาวของประเทศไทยไฮซีซั่นเนาะในทางซีกเหนือไม่ใช่ใต้ฝนตกชุกเลยครับฉ่ำเนาะตอนนี้ภาคใต้ฉ่ำดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปเที่ยวภาคเหนือกันอีสานกันทีนี้ อย่างนี้ครับ อันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสีย โอ้โหแรง แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามัน ลดแรงทอนแรงร้ายลงแล้ว อาทิตย์อังคารแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกนะครับอันดับแรกมันจะมีการปะทะอารมณ์ปะทะคารมกันเรื่องของดาวพุธตกมรณะเนาะแล้วก็อาทิตย์ เจออังคารแตกหักนะครับกับผู้ใหญ่เจ้านายเพื่อสนับสนุนอันนี้อันดับแรก2คือแตกหักกับเรื่องของคนที่เป็นการสื่อสารรอบข้างก็หมายถึงสังคมเราเองนั่นแหละก็คือเพื่อนนั่นแหละเพื่อนร่วมงานแตกหักกันแตกหักเลยนะ3คือ อาทิตย์อังคารเนี่ยหมายถึงการแตกแยกในความสัมพันธ์หมายถึงว่าแต่ไม่เกี่ยวกับคู่โชคดีที่ยังไม่เกี่ยวกับคู่มันคือแตกหักความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือเราอะครับคือแตกคอกันไปแปลว่าเราจะไม่มีผู้ช่วยเหลือแล้วนะคนคนนั้นไม่ใช่หมายถึงทุกคน คือมันอาจจะหลายคนก็ได้อาจจะคนเดียวก็ได้แล้วแต่เราทำเรื่องนะครับอังคารมันร้อนแรงตรงเนี้ยก็ระมัดระวังนะครับมันจะแตกหักกับผู้ช่วยเหลือไปหมดดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนได้นะครับต้องระมัดระวังนะแตกหักคนเดียวช่างมันเถอะเพราะว่าบางทีมันทนไม่ไหวก็เข้าใจแต่ถ้าอย่าแตกหักกันทุกคนก็แล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุนะครับก็จะเกิดขึ้นเพราะมีการเดินทางเนาะดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังแต่มันเลี่ยงยากที่จะไม่เดินทางแต่เอาเป็นว่ามันเบาลงแล้วแหละก็เอาเป็นว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ไม่รุนแรงพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันสรุปว่าเกณฑ์อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ไม่รุนแรงนะครับไงก็อย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วก็แล้วกันแล้วเราก็จะไม่เกิดเรื่องเกิดปัญหาไม่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับยังไงก็ สู้ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ